สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ วันนี้ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกับเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเสนงเสน่งสแนงหรือเรียกว่าเขาควายก็ได้เพราะทำจากเขาควายนะครับ คำว่าเสน่งเป็นคำเขมร มาจากคำว่าสแนงอีกครั้งหนึ่งเสน่งมาจากคำว่าสแนงเป็นภาษาเขมร เป็นชื่อเรียกเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง ของชาวกัมพูชา แล้วก็ มันก็มีใช้อยู่ทั่วไป แต่ว่า ไทยเรานั้นได้รับอิทธิพลในเรื่องของภาษานั้นมาในช่วงสุโขทัยนะครับ ทีนี้เสน่งเนี่ยใช้เป่าเป็นอาณัติสัญญาณ เป็นเครื่องดนตรีประเภท แอโรโฟน แยกย่อยออกไปอีกอยู่ในกลุ่ม simple horn ก็คือในกลุ่มเขาสัตว์เบื้องต้นมันมีมาแต่อดีตนะครับทำจากพวกเขาวัว เขาควาย เวลาจะ เลือกเขาสัตว์มาใช้มาทำก็จะต้องเลือกเขา ที่มีลักษณะโค้งงอนสวยงาม แต่ตรงนี้อาจจะสวนกับที่พูดหน่อยเพราะก็จะสั้นๆหน่อยเพราะก็หายากเต็มทีนะครับ แล้วก็ผิวจะขรุขระแล้วก็เอามาขัดให้เรียบนะครับในสมัยในอดีตก็ จะขัดลำบากหน่อยเพราะว่าเรื่องกระดาษทรายอะไรมันก็ไม่ได้มีก็จะอาศัยว่า พยายาม ถากหรือเอามีดพระนั้นแต่งให้เท่าที่จะเรียบได้เรียบที่สุด โดยปกติแล้วเนี่ยจะมีความยาวประมาณสัก20 เซนติเมตรหรือ 30 เซนติเมตรก็แล้วแต่ว่าได้เขา สั้นเขาสัตว์สั้นเขาสัตว์ยาวมาอะไรยังไงทีนี้แล้วก็ เวลา <coughs> จะใช้นั้น ก็มีตัดที่ด้านปลายตรงนี้ออกให้เป็นรูแล้วก็หรือแบบที่ไม่ตัดก็มี ทีนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นแบบที่ตัดด้านปลายเขาตรงนี้ที่ด้านแหลมๆตรงนี้ออกเนี่ย ก็จะใช้ความสามารถของผู้เป่าแบบคล้ายๆกับเครื่องเป่า ตะวันตก พวกทรัมเป็ตที่เป่าต้องใช้ player lip ก็คือริมฝีปากของผู้เป่านั้นกำหนดรูปปากกำหนดทิศทางลมเป่าไปด้านนี้ หรืออีกแบบหนึ่ง ก็ ติดลิ้น ด้านนี้เป็นแบบที่เห็นตรงนี้อาจจะคงมีรูปขึ้นให้ดู มีลิ้นตรงนี้แต่ว่าถ้าติดลิ้นตรงนี้มันก็จะต้อง เลือกเอาสองอย่างก็คือถ้าอยากให้สวยก็ไม่ต้องตัดตรงนี้ก็จับอย่างนี้แล้วก็ต้องเอามือเปิดปิดตรงนี้ถ้าต้องการให้รูปมันคงตัวงดงามอย่างนี้เป็นแบบนี้ และทีนี้แต่ว่า ถ้าติดตรงนี้มันก็ อำนวยความสะดวกมีลิ้นโลหะที่ทำตรงนี้มันก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้เป่าตรงนี้ไอ้ดำๆที่เห็นนี่คือชันโรงนะครับ เสน่งที่ใช้อยู่ในประเทศไทย ในอดีตนั้น ก็ ใช้สำหรับ ถ้าเป็นของพวกในกลุ่มเขมรถิ่นไทยที่กลุ่มที่อยู่สุรินทร์พวกชาวสวยที่เขามีความชำนาญในการจับช้างมาในอดีตนั้นเขาก็จะใช้ เสน่งแต่ว่าเขาที่สุรินทร์ถิ่นไทยนั้นเขาจะใช้คำว่าเสน่งเกล ก็คือมาจากคำว่าสแนง เป็นภาษาเขมรนั่นแหละนะครับที่เอามาใช้กัน ใช้สำหรับเวลาจะออกป่า ไปคล้องช้างหรือว่าเป็นอาณัติสัญญาณในป่าเวลาที่จะติดต่อสื่อสารกันเพราะในป่าเองก็ไม่ให้ตะโกนเรียกกันเขาก็ถือเคล็ดถืออะไรทีนี้ก็ต้องใช้เขาสัตว์ตรงนี้และในกลุ่มที่เป็น ชาวขมุงเขมรอะไรต่างๆนั้น เขาก็ ใช้นอกจากใช้ในตรงนั้นแล้วยังใช้ในพิธีเลี้ยงผีอารักษ์เขาด้วยผีอาเรียเรียงอาเรียที่เขาเรียกแซนอาเรียก็เรียกตรงนั้น เพื่อที่จะเชิญให้ผีต่างๆนั้นมาประทับร่างประทับทรงตรงนี้ก็ยังมีใช้ในพิธีกรรมด้วยว่างั้นเถอะไอ้เจ้าตัวเขาสัตว์เช่นนี้นะครับ แล้วก็เมื่อมีอยู่ที่อีสานและอยู่เหนือก็มีอยู่ที่ล้านนาในอดีตก็มี เรียกเสน่งเช่นนี้นี่ว่าตูดตูดทำไมจะต้องไปเรียกว่าตูดตรงนั้นก็เหมือนกับ เรียกตามเสียง ทีนี้ ถ้าจะให้ครูอธิบายไปก็ต้องพูดให้เรียบร้อยและสุภาพที่สุดว่ามันเหมือนมีลักษณะเหมือนตูดหรือยังไง ก็ไม่ใช่มันก็คงจะเหมือนกับ ลมหรืออะไรที่ออกมาจาก เป็นการระบายลมหรือเปล่าก็ตรงนั้นก็เรียกว่า เสียงตูดเพราะเป่าออกมาดังตูดตูดอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเหมือนลักษณะก้นอะไรคงไม่ใช่แต่คงมาจากเหมือนของเสียงนะครับอันนี้ก็โตแล้วก็คิดเองนะครับก็เรียกว่าตูดแล้วก็มีหลักฐานด้วยว่าที่ชาวล้านนานั้น ใช้ไอ้เจ้า ตูดเนี่ยแสนงนี่เขาก็เรียกว่าตูดนะตูดแล้วก็มีปรากฏในหลักฐานว่าใช้และส่วนใหญ่ใช้อยู่ในวัด เป็นหลักฐานว่าใช้อยู่ในวัด มีอยู่ในไหนบ้างมีอยู่ในศิลาจารึกวัดผ้าขาวป้านนะครับอยู่ในจารึกอยู่เชียงราย จารึกฐานพระพุทธรูปพระเจ้าล้านทองที่เชียงรายจารึกพระยาหลวงวชิรปราการจารึกวัดศรีสุพรรณจารึกวัดพระธาตุลำปางหลวงจารึกการสร้างพระมหามณฑปพะเยาศิลาจารึกวัดนาเตา ล้วนแต่มีการบอกการใช้ตูดทั้งนั้นแล้วทีนี้ทำไม อยู่ในวัดที่ล้านนาถึงได้ดื่มใช้ตูดนะก็มันสะดวก ถ้าเป็นกลองเป็นระฆังอะไรต่างๆเป็นฆ้องเป็นกลองต่างๆเนี่ย มันจะต้องไปที่หอคอมันก็ต้องเดินไป ถ้าเป็นไอ้เจ้าตูดที่เป็นเขาวัวเขาควายเนี่ยมันก็จับยกอยู่บนกุฏิก็เป่าได้เลยบอกเป็นอาณัติสัญญาณได้เลยมันก็สะดวกมันไม่ต้องแบกต้องหามมากวุ่นวายและทีนี้เขาก็มีการบอกกำหนดเวลาด้วยว่ามันเป็นแบบไหนในอดีตของสังคมล้านนาก็มี ตูดเช้าตูดเจ้าตูด จ้าย ตูดเด็กตูดดึกตูดรุ่งตูดหุ่งมีอยู่4อย่างมีตูดเช้าตูดเช้าตูดเด็กตูดดึกแล้วก็ตูดรุ่งนะ ก็มีกำหนดเวลาต่างๆถ้าตูดเช้าก็จะ6 โมงถึง7 โมง 7 โมงครึ่งถ้าในช่วงที่เป็นตูดจ้าย หรือตูดเช้าเนี่ยก็จะตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับแล้วก็มีตูดเด็กก็เวลา 18 นาฬิกาคือ6 โมงเย็นถึงทุ่ม 19 นาฬิกา30 นาทีแล้วก็เป่าตอนที่ใกล้รุ่งก็ไม่ใช่ใกล้รุ่งในตูดรุ่งที่เขาบอกนี่ก็คือเป่าในช่วงเวลา 24 นาฬิกาถึง1 นาฬิกา30 นาทีนะครับ อันนี้ว่าด้วยเรื่อง เสน่งที่ใช้ในไทยแล้วก็ในแต่ละภูมิภาคแล้วนอกจากใช้ที่อีสานที่เหนืออีสานใช้เกี่ยวกับหมอช้างเหนือใช้ในการบอกเวลา และทีนี้คนภาคใต้เองก็ใช้เช่นเดียวกันแต่จะเรียก ตูดนี้ว่าอูด ก็เสียงดังตูดตูดคนใต้ชาวปากใต้ก็เรียกอูดอูดก็ใช้เขาสัตว์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นิยมในหมู่ชาวเรือเมื่ออยู่กลางทะเลใช้เป่าให้สัญญาณซึ่งกันและกันนอกจากที่เป็นสัญญาณให้ซึ่งกันและกันแล้วก็มีความเชื่อว่า เสียงของอูฐทีนี้ก็จะเป็นอูฐแล้วนะเพราะว่าใต้เรียกอูฐเนี่ยเป่าเรียกลมด้วยเพื่อให้ช่วยในการเดินเรือได้ด้วยนั่นเองนะครับทีนี้ เสน่งเนี่ยมันก็มีปรากฏอยู่ใน หลักฐาน ในจารึก ในสมัยสุโขทัยคือจารึกวัดพระยืนซึ่งเป็น จารึกศิลาจารึกที่จารึกเมื่อพุทธศักราช 1913 ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับกล่าวถึงกษัตริย์แห่งล้านนาคือพระเจ้ากือนาเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินมาอัญเชิญพระมหาสุมณเถระ ซึ่งมาจากกรุงสุโขทัยเพื่อนำพระสารีริกธาตุและพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์มาประดิษฐานที่เมืองหริภุญชัยในขบวนแห่นั้น เพื่อรับในขบวนแห่พระเถระและพระสารีริกธาตุนั้นก็มีปรากฏเครื่องดนตรีที่ใช้ในการประโคมมีพิณฆ้องกลองปี่สะระไนแล้วก็ได้มีกล่าวถึงพิษเนนชัยตรงนี้พิษเนนชัยนักวิชาการรุ่นก่อนๆในท่านก็สันนิษฐานนักวิชาการนี้หมายความว่าคือทางด้านจารึกทางด้านอักษรศาสตร์หรือทางด้านโบราณคดีเนี่ย ก็บอกว่าสันนิษฐานว่าเป็นปี่ สแนงหรือขเนงก็แปลว่าเขาสัตว์เนี่ยทีนี้ก็มาดูสักหน่อยหนึ่งว่าในจารึกวัดพระยืนด้านที่1ในบรรทัดที่ 24 ถึง 27 นั้นนักศึกษาเห็นก็ขึ้นให้ดูเห็นไหมพิษเนนชัย ทีนี้ เรามาดูคำว่า พิษเนนชัยสักหน่อยนะครับ ครู ไปศึกษาและหาข้อมูลมาเรามานำเสนอว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ คำว่าพิษเนนชัยเนี่ยครูสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากคำว่า ไปหรือปีนี่แหละปีก็ได้นี่ปีแต่มันเขียนได้สังเกตว่ามันเขียนได้ตัวโปอีแล้วก็น่าจะมาจากคำว่าสแนงเจย รูปมันน่ะคือสแนงชัยใช่ไหมนักศึกษาเห็นอยู่ ในภาพที่ปรากฏแล้วว่าแต่ว่าเวลาออกเสียงเนี่ยเรียกสแนงเจยของเขมรน่ะ เราเอาศัพท์นี้มาใช้เฉพาะในส่วนที่เป็นรูป ไม่เอาเสียงมานะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยคำว่าปี่เนี่ย ก็เป็นชื่อนำหน้าเครื่องเป่าหลายชนิด จะสังเกตว่ามีปีในปีนอกปีสารพัดปีปีชะไนปีชวาถูกไหมครับแน่นอนสิ่งไหนที่เป่าได้เนี่ย ก็น่าจะใช้คำว่าปี่เหมือนกันแต่คำว่า พอถอดออกมาแล้วเนี่ย จากว่าปีสแนงใจเนี่ยที่จริงต้องบอกว่าปีสแนงเจยเนี่ยก็ก่อนมาเรื่อยๆอาจจะกลายมาเป็น พิษเนนชัยมาในที่สุดนะครับ คำว่าปี่เนี่ยมันก็มีใช้อยู่มานานแล้วเหมือนกันคำว่าปี่เนี่ยในของชาวกลึงเนี่ย มันก็มีลักษณะคล้ายกับขลุ่ยนะไม่ถ้าขลุ่ยเองเนี่ย เขาก็ยังเรียกปี่เหมือนกันมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางเราปี่นี่นะประมาณ 1.5 เซนติเมตรยาว 35 เซนแล้วก็มีรูบังคับนิ้ว 7 รูคล้ายๆกับขลุ่ยบ้านเราเหมือนกันแล้วก็ใช้เป่าในพิธีเส้นผีอารักษ์ร่วมกับโกไดก็คือหรือกลองมือของชาวเขมรทีนี้เรามาดูว่าต่อไป แล้วพิษเนนชัยเนี่ย มันเป็นยังไงคือถ้าหมายความว่าคือถ้า นักวิชาการบอกว่าน่าจะเป็นเขาสัตว์แต่ครู แต่ข้อเสนอครูนั้นเชื่อว่า เป็นปี่เขาสัตว์แต่รายละเอียดมากกว่านั้นคือว่า เป็นปี่เขาสัตว์ที่เป่า เมื่อยามได้ชัยชนะเพราะมีคำว่าเจยหรือชัยนั้นอยู่กำกับและสอดคล้องว่า ไอ้ปี่ประเภทนี้ในประเทศเพื่อนบ้านในอาณาจักรที่เขาเจริญรุ่งเรืองมาก่อนที่ของเขมรโบราณนั้นเขาแบ่ง จำแนกชัดเจน ว่า มันมีรูปร่าง ชัดเจนและมี แต่มันมีรูปร่างสวยแตกต่างกันตรงที่ ว่า ตรงด้านปลายของเขาเนี่ยจะทำเป็นรูปหางปลาอันนี้เรียกว่าสแนงเจย อันมีภาพให้เห็น แล้วเขา ก็จะยังไงด้านปลายตรงนี้ไม่มีลิ้นนะครับ และต้องอาศัยผู้ชำนาญเป่าทีนี้มันมีปรากฏหลักฐานด้วยทำไมถึงรู้ว่ามันเป็นแบบนี้เพราะมันมีปรากฏหลักฐานภาพจำหลักอยู่ที่ปราสาทนครวัดและปราสาทบายน ที่ปราสาทนครวัดมีภาพจำหลักอยู่ที่ระเบียงคดด้านทิศเหนือปีกตะวันตก ตรงนี้มีภาพขึ้นว่ามีรูปกองทัพ พลวานรของพระรามเขาเป่าแสนงชัยหรือเสน่งชัยเนี่ยเมื่อได้รับชัยชนะร่วมกับเครื่องดนตรีอื่นนั่นเห็นไหมในกระบวนแห่นางสีดากับพระนคร นะครับร่วมกับกระบวนอื่น และเวลาเป่าก็จะ เป่าด้วยเสียงสั้นเสียงยาวให้น้ำเสียงนั้นดังเข้มขลัง คล้ายกับเสียงช้างร้อง นะครับ มันก็จะสอดคล้องกันว่าในศิลาจารึกวัดพระยืนนั้นเขาก็ใช้ ในถ้าใช้ในกระบวนแห่ที่เป็นมีอิสริยศเนี่ยกับบุคคลชั้นสูงอะไรต่างๆนั้น ก็ต้องใช้ เสน่งชัย นะครับ ทำไมต้องใช้เสน่งชัยเพราะเขาแยกชัดเจนว่าถ้าเป็นเสน่งที่เป่าแบบด้านข้างที่ครูบอกสำหรับหมอช้าง ของชาวส่วยชาวอะไรต่างๆที่มีกลุ่มคนที่มีความถนัดด้านช้างเนี่ยแม้กระทั่ง พราหมณ์อย่างที่ครูบอกว่าพราหมณ์พุทธิบาทพราหมณ์ช้างนี่ก็มาจากเขมรโบราณ เขาก็จะเป่าไอ้แบบที่มันมีด้านข้างนี่เป่าเพราะมันมีลิ้นมันสะดวก แล้วก็ ถ้าเป่าในนอกจากนี้นะ พูดให้จบก่อนว่ามันแยกกันชัดเจนว่าคือถ้าเป่าเวลาได้รับชัยชนะศึกสงครามเนี่ย จะเป่าอีกด้วยเสน่ห์ที่เรียกว่าเสน่ห์ชัยและปากมันจะคล้ายๆกับหางปลาซึ่งปรากฏนักศึกษาเห็นภาพตรงนั้นปลายมันจะเป็นหยักๆตรงนี้ แล้ว มันก็จะมีอีก เสน่ห์ทับอีกต่างหากนี่เสน่ห์ทับ เสน่ห์ทับนั้นก็มีลักษณะคล้ายกับ เสน่ห์ชัย ผิดกันแต่ว่าปากตรงปากเนี่ยทำเป็นเรียบปกติทำจากเขาสัตว์เช่นเดียวกันแล้วก็จะมีการแกะสลักหัวท้ายมีภาพขึ้นเห็นสวยงามแล้วก็จะมีเชือกนี้สำคัญมากไอ้เชือกนี้จะทำจาก ด้ายหรือเส้นไหมอะไรที่ ที่สุดที่จะมีแล้วก็ต้องเคลือบผิวเส้นด้ายนั้นด้วยขี้ผึ้งแล้วก็มีการลงเวทมนต์คาถาด้วยเวลาเป่า เสน่งทัพหรือแสนงตัวเนี่ยแสนงตัวเนี่ยเขาก็เอามาแต่รูปไม่เอาเสียงมาแสดงตัวเนี่ยก็คือเสน่งทัพเป่าเวลาเพื่อให้เป็นสัญญาว่าบุก ลุกไปข้างหน้าถอยกลับเพื่อให้ เป็นสัญญาณในกองทัพตรงนี้ ก็โชคดีและไอ้ที่อยู่ในมือครูเนี่ยครู ก็สันนิษฐานว่า ตัวนี้คือเสน่งทัพเพราะว่า ได้มาจากที่ที่หนึ่งนะครับก็มีที่มาที่ไปอยู่ก็น่าจะอายุร่วม100 ปีแล้วนี่ก็เป็นเสน่งทัพ ตรงนี้ให้เห็นเพราะเป็นทำจาก น่าจะเป็น เขาควายหรือเขากระบือนะครับเขาควายและทีนี้มันก็มีร่องรอยการใช้มีรูแล้วเขาก็ซ่อมใช้แล้วก็ ตะไบอะไรไม่มีเขาทำยังไงก็ปิดด้วย ทาด้วยยางรักที่เราเคยคุยไปเพื่อปรับผิวให้เรียบแต่ว่าเชือกนี้เป็นเชือกของใหม่นะอันนี้เห็นว่านี่คือมันก็แสดงว่ามันมีทั้งหมดด้วยกัน3รูปแบบเสน่ง มีตั้งแต่ที่เป็น เสน่งปกติ มีเสน่งชัย ซึ่งได้รับชัยชนะหรือมีกระบวนแห่อย่างเช่นอยู่ในจารึกวัดพระยืมที่พระเจ้ากือนาเสด็จลงไปรับพระสุมณเถระที่จะนำพระพุทธศาสนาต่างๆหรือพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานที่นครหริภุญชัยล้านนานั้น ก็ต้องใช้แยกจำแนกแจกเฉพาะออกไปว่าจะต้องใช้เป็นแบบที่เป็นแบบ มีแบบเป็นแสดงชัยแน่นอนเพราะว่า แต่ก่อนคนเขาก็ถือ มันถ้าเป่าไปเป่าเสน่งทัพมันก็จะเกิดศึกสงครามกลางความแตกแยก ก็คงจะถืออย่างนั้นเพราะฉะนั้น ถ้าให้สันนิษฐานรูปลักษณะ ของ กระบวนแห่หรือการใช้พิษเนนชัยในของศิลาจารึกวัดพระยืนนั้นแน่นอนก็ย่อมมีความสอดคล้องเองกับที่ภาพจำหลักนครวัดที่มีให้เห็นเป็นภาพลักษณะพลวานอนแห่นางสีดากลับเข้าเมืองตรงนั้นเมื่อได้รับชัยชนะตรงนั้นถึงจะได้เป่าแยกกันชัดเจนนะครับว่าของชาวบ้านของใช้ในทัพของใช้ในกระบวนที่ มีความสำคัญเมื่อเป็นสิริมงคลตรงนี้นั้น ชัดเจนมาก นอกจากนี้แล้วในจารึกวัดช้างล้อมนะครับพบที่เมืองเก่าสุโขทัยด้านที่2นั้นก็ได้กล่าวถึงภายหลังการประดิษฐานพระพุทธปฏิมาการสร้างหอพระปิฎกธรรมการปลูกต้นศรีมหาโพธิ์ ก็มีการบำเพ็ญกุศลการสร้างถาวรวัตถุอื่นๆให้พระพุทธศาสนาและเครื่องดนตรี ก็เป็น สิ่งของประเภทหนึ่งในการถวาย ถาวรวัตถุนั้นด้วยนะครับดังปรากฏในบรรทัดที่ 25 และ 30 ก็จะกล่าวถึงว่า แตรสังเขาควาย ตรงเขาควายตรงนี้นั้น ก็ เป็นเสน่งแต่ว่า ตรงนี้ก็ไม่รู้บอกไม่ได้ว่าจะเป็น แบบไหนเป็นแบบเป่าด้านข้างปกติเป็นเป่า แบบ ที่เป็นเป่า ปลายแบบนี้ตรงนี้หลังๆมาพอมันหลุด มันผ่านกาลเวลามาความเขาเรียก ความเข้มงวดหรือ การรักษาขนบเดิมก็ไม่รู้จะยังคงเหมือนอย่างนั้นไหม นะครับ แต่ว่าคือแต่ในอดีตมาเมื่อนานๆไปนั้นคือคนที่มีอารยะมากๆนั้นครูเชื่อว่าเขาแบ่งกันชัดเจนเลยทีเดียวแหละ เพราะมันถึงมีภาพจำหลักต่างๆแสดงหลักฐานและร่องรอยเช่นนี้ไว้แต่ทีนี้ก็ในปัจจุบันมันครูเล่าว่าเขาไม่ได้ใช้เฉพาะ ประเทศไทยนะอู้นู่นประเทศจีนหรือทิเบตอะไรเขาใหญ่เลยเนี่ยเขาจามรีอู้ให้เห็น และแต่ก่อนน่ะเขาก็เป่าแบบอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็แบบให้ใช้แบบริมฝีปากแบบ ไม่มีลิ้นน่ะแต่ทุกวันนี้ก็แอบ ใส่ลิ้นไปหน่อยหนึ่งเขาเรียกว่า ให้มันเป่าง่ายแต่ว่าเสียงมันก็ มันได้เสียงเดียวแต่ลมหนักลมสั้นลมเบามันก็เสียงเดียวแต่ว่ามันเป่าได้มันเหมาะกับคนที่ ไม่ได้เป็นนักดนตรีมันก็จะเป่าไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำแบบนี้มาแต่ถ้ายังเป็น เสน่งทับ หรือเสน่งชายเสน่งตัวเสน่งตัวเสน่งจีเนี่ย ก็ไม่มีลิ้นก็จะเป่าได้เลย เป่าได้เลยคือใช้ริมฝีปากของผู้เป่าเป่าได้เลยนะครับอันนี้ ว่าด้วย เสน่ง ซึ่งก็มีความสำคัญใช้ทั้งเป็นเครื่อง ให้สัญญาณประกอบยศ เนี่ยสำคัญมากแต่ในอดีตเพราะว่า มันไม่มีนาฬิกา มันไม่มีนาฬิกามันจะต้องกำหนดเวลาสัญญาณ จากจุดศูนย์กลางของชุมชน แต่ก่อนในพระนครของเราเมื่อ ในสมัยรัตนโกสินทร์นี่แหละต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยยังนาฬิกาก็ยังไม่มาแล้วก็ยังอาศัย เสียงฆ้องเสียงกลองย่ำยามในวังหลวงอยู่ ชาวบ้านก็ฟังเป็นหลักแต่ว่ามัน ก็มีความคลาดเคลื่อนบางทีอะไรนะ ถ้าหน้าหนาวมันก็ มืดเร็วพอหน้าร้อนมันก็ค่ำช้านั่นก็ไม่รู้มันก็คลาดเคลื่อนไปเยอะหลังๆมาในการที่สี่ท่านก็ถึงได้ค่อยๆเอานำเอานาฬิกามาใช้เพราะว่า มันก็ไม่ค่อยตรง มันก็ไม่ดี มันจะไม่เข้ากัน แต่ว่าคนในอดีตนั้นเขาเป็นยังไง เขาดูพระอาทิตย์ ดูพระจันทร์ ดูเงา ดูการฉายของอะไรต่อมีอะไรได้ เขาก็มีความแม่นยำกันมาก และตรงต่อเวลาด้วย แต่เราทุกวันนี้ มีทั้งนาฬิกาปลุก มีทั้งนาฬิกาอะไรบางทีก็ไม่ตรงต่อเวลา เพราะฉะนั้น ครูเองก็ต้อง ย้ำเตือนกับลูกศิษย์เสมอว่าการตรงต่อเวลานั้นมันสำคัญมาก มันก็เวลานั้นกำหนด ความสำเร็จในชีวิตคนส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ครูฝากด้วยต้องตรงต่อเวลา ทีนี้ มันมี การเปรียบเทียบ ที่ดีอีกอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับเขาสัตว์เนี่ยอยู่ใน กฤษณาสอนน้องคำฉัน วรรณคดีเรื่องนี้เป็นวรรณคดีในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ราวสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระนิพนธ์ใน สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส ที่บอกว่าพฤษภพระกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติติวังวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาเห็นไหมครับ เขาก็ยังพูดถึงพฤษภพูดถึงวัวกาสร ควายช้างตายไปแล้วก็ยังเหลืออะไรลูกก็ยังเหลือเขาทั้งสองข้าง เหลืองวงทั้งสองข้างเห็นไหมแล้วก็ยังมีเขาเสน่งเห็นไหมเสน่งคงนี่แหละเสน่งคงที่ครูยกเนี่ยเสน่งคงสำคัญไหม คือคนนรชาติที่ ตายไปแล้วก็ร่างกายก็สูญสลายไปหมด ก็เหลือไว้แต่ความชั่ว ความดีเท่านั้นเหลือไว้ให้คนรุ่นหลัง ถ้าทำดีก็เขาก็ สรรเสริญ ถ้าทำไม่ดีก็จะโดนว่าก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นนอกจากได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์แล้วนั้น ก็สอดเพิ่มเติม เนื้อหาให้ลูกศิษย์ ได้ตระหนักถึง การตรงต่อเวลาใช่ไหมครับการตรงต่อเวลาและอะไรอีก การ เป็นคนดีทำความดีอย่างสม่ำเสมอทำความดีสม่ำเสมอ ขยันอย่างสม่ำเสมอ เอาละวันนี้ก็มีหยุดยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ครั้งหน้าค่อยมาเรียนเรื่องอื่นต่อนะครับ สวัสดี สวัสดีครับ